เล่มที่ สามสิบเก้า ใน สี่สิบห้า เล่มครับ
เล่มสามสิบเก้านะครับก็ยังอยู่ในพระอภิธรรมปิฎกนะครับถือว่าเป็นยมกภาคสองนะครับ เล่มนี้ก็จะมีการถามตอบอธิบายเพิ่มเติมนะครับหลักธรรม จากภาคหนึ่งนะครับภาคหนึ่งก็จะเป็นเล่มสามสิบแปดก็จะมีเจ็ดยมก สำหรับเล่มที่สามสิบเก้าก็จะเพิ่มไปอีกสามนะครับก็คือจิตยมกนะครับ ยมกก็คือคู่ของจิตนะครับการเกิดการดับของจิตนะครับมีการแจกแจงนะครับ ธรรมยมกนะครับ เช่นกุศลอกุศลนะครับอัพยากตธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นคู่ของธรรมนะครับ อินทรียยมกก็คือคู่แห่งอินทรีย์ก็คือคู่แห่งอินทรีย์ยี่สิบสองนะครับแจกแจงเป็นคู่คู่นะครับ เพราะฉะนั้นรวมกับเล่มสามสิบแปดนะครับซึ่งมีเจ็ดยมกนะครับ เล่มสามสิบเก้าอีกสามก็เป็นสิบยมกนะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับได้ที่พระไตรปิฎก เล่มที่สามสิบเก้าได้นะครับขอบคุณครับ